เรื่อง เงาในบ้านเช่าเลขที่ 49 ผมชื่อนัทอายุ 30 ต้นๆ อาชีพพิธีกรรายการออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ และบางครั้งก็รับทำคลิปอ่านเรื่องผีให้ช่องยูทูบเล็กๆ ของเพื่อน ระยะหลังงานเริ่มน้อยลง รายจ่ายก็มากขึ้น ผมจึงจำเป็นต้องย้ายออกจากคอนโดเดิม แล้วหาบ้านเช่าที่ราคาถูกกว่าเพื่อประหยัดเงิน บ้านหลังใหม่ที่ผมเลือก เป็นบ้านไม้สองชั้นเก่าๆ อยู่ในซอยลึกของย่านชานเมือง ราคาถูกเสียจนผมยังตกใจ เดือนละไม่ถึง 4,000 บาท ทั้งที่พื้นที่กว้างขวางกว่าคอนโดเดิมหลายเท่า เจ้าของบ้านเป็นชายวัย 50 กว่า ใส่แว่นกรอบหนา หน้าตาซูบซีด ชื่อลุงสถาพร เขาบอกเพียงว่า บ้านหลังนี้ว่างมานานแล้ว แต่ไม่ได้อธิบายรายละเอียดอะไรมากนัก เหมือนอยากให้ผมรีบเซ็นสัญญา รีบรับกุญแจ แล้วจากไปให้เร็วที่สุด ตอนแรกผมคิดว่า คงเป็นนิสัยแค่ดูเร่งรีบ ไม่ได้คิดอะไร แต่หลังจากเข้าอยู่ได้ไม่นาน ผมเริ่มเข้าใจว่าทำไมค่าเช่าถึงถูกขนาดนั้น คืนแรก เสียงฝีเท้าบนชั้นสอง คืนแรกผมเก็บของจนถึงเกือบเที่ยงคืน แล้วอาบน้ำเตรียมนอน ห้องนอนของผมอยู่ชั้นล่าง เพราะชั้นสองนั้นเก่ามาก พื้นไม้มีรอยแตกหลายจุด และกลิ่นอับชื้นอบอวลเหมือนถูกปิดทิ้งไว้นาน ผมเพิ่งเริ่มข่มตาหลับได้ไม่กี่นาที ก็ได้ยินเสียงก๊อบ แก๊บ ก๊อบ แก๊บ จากข้างบน ตอนแรกคิดว่าเป็นหนู เป็นแมว หรืออาจลมพัด แต่เสียงนั้นมีจังหวะสม่ำเสมอเหมือนฝีเท้าคนเดินมากกว่า ผมยื่นหูฟัง ก๊อบ แก๊บ ก๊อบ แก๊บ มันเดินวนอยู่ตรงตำแหน่งห้องนอนด้านบนพอดี แต่ผมอยู่บ้านคนเดียว ผมสั่นนิด ๆ แต่พยายามหลอกตัวเองว่าเป็นเสียงไม้ลั่นตามสภาพบ้านเก่า ก่อนจะดึงผ้าห่มคลุมหัว แล้วพยายามนอนต่อ คืนแรกผ่านไปแบบไม่ค่อยสบายใจนัก คืนที่สอง เงาที่ขยับได้ คืนถัดมาผมกลับดึก เพราะไปอัดเสียงคลิปเล่าเรื่องผีให้เพื่อน ระหว่างทางยังแซวกันว่า กลับบ้านดึก ระวังเจอดี ผมหัวเราะกลบเกลื่อน แต่ลึกๆ รู้สึกไม่ค่อยดีนัก เกือบเที่ยงคืน ผมเดินผ่านโถงกลางบ้านเพื่อจะเข้าห้องนอน ไฟในบ้านเปิดเพียงหลอดเดียว ทำให้เงาของผมทอดยาวไปบนผนัง ขณะที่ผมกำลังก้มตัวเก็บกระเป๋า เงาในมุมผนังฝั่งตรงข้ามก็สะท้อนตามอย่างปกติ แต่มีบางอย่างไม่เหมือนปกติ เงาหัวของผมก้มลง แต่เงาขายังยืนตรงนิ่งเหมือนไม่ได้ขยับตาม ผมชะงักหายใจติดขัด รีบเงยหน้ามองผนังอีกครั้ง คราวนี้เงาดูปกติดี ไม่มีอะไรผิดพลาด ผมเริ่มคิดว่าคงตาฝาดเพราะเหนื่อย จึงรีบเข้าห้อง ปิดไฟ แล้วพยายามนอนทั้งที่หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด วันที่เจอเพื่อนบ้าน คำเตือนที่ไม่ทันเข้าใจ ตอนเช้า ผมเดินไปร้านข้าวหน้าปากซอย มีคุณป้าแก่ๆ คนหนึ่งยืนอยู่หน้าร้าน เธอมองผมด้วยสายตาแปลกๆ ก่อนจะถามว่า เราเนี่ยนะ ที่มาเช่าบ้านเลขที่ 49 ผมพยักหน้า คุณป้าคนนั้นเงียบไปพักหนึ่ง เหมือนกำลังชั่งใจว่าจะพูดหรือไม่พูด สุดท้ายเธอก็ถอนหายใจยาวแล้วบอกว่า อยู่คนเดียวน่ะ ระวังด้วยนะลูก บ้านหลังนั้นมันไม่ค่อยดี ผมถามกลับว่า ไม่ดีแบบไหนครับ แต่คุณป้ากลับไม่ตอบ เพียงแต่ส่ายหัวแล้วเดินหนีไป ทำให้ผมรู้สึกวังเวงแบบบอกไม่ถูก คืนที่ 3 ประตูที่เปิดเอง เวลาประมาณตี 2 ผมสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียง กึก แอด จากหน้าห้องนอน เสียงเหมือนประตูเปิดเอง ผมค่อยๆ หันมองไปที่ประตู แน่นอน มันเปิดอ้าอยู่นิดๆ ทั้งที่ผมจำได้ว่าก่อนนอนผมล็อกกลอนแล้วด้วยซ้ำ ผมนอนนิ่งอยู่ในความมืดสนิท มองเห็นเพียงแต่ความมืดสนิทหลังประตู ไม่มีแสง ไม่มีเงา ไม่มีเสียงอื่นใด แต่ผมรู้สึกได้ รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองเข้ามาจากนอกห้อง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด อยู่ๆ ผมก็ได้ยินเสียง ตึก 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 เหมือนเล็บยาวๆ เคาะบนพื้นไม้จากโถงด้านนอก มันค่อยๆ เคาะ ทีละก้าว ทีละจังหวะ จนกระทั่งมันหยุดตรงหน้าประตูห้องของผมพอดี ผมไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ แล้วเสียงเคาะก็เงียบไป ผมนอนตื่นทั้งคืนแทบไม่กล้าขยับตัวแม้แต่น้อย วันที่ค้นหาประวัติบ้าน ความสงสัยเริ่มทนไม่ไหว ผมตัดสินใจไปถามร้านชำในซอย เผอิญเจอคุณป้าคนเดิมที่เคยเตือนผม ผมถามเธอตรงๆว่า บ้านเลขที่ 49 มีประวัติอะไรหรอครับ สีหน้าเธอซีดลงทันที ก่อนจะมองไปรอบๆ เหมือนกลัวใครได้ยินและพูดเสียงเบา เมื่อ 7 ปีก่อน มีครอบครัวหนึ่งมาอยู่ สามคน พ่อ แม่ ลูกสาว เด็กคนนั้นอายุประมาณ 16 วันหนึ่งหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ก็ไม่มีใครเจอศพ ไม่มีอะไรเลย ผมฟังแล้วขนลุก แต่ป้ายังพูดต่อว่า พ่อของเด็กเสียใจมาก ปิดบ้านอยู่คนเดียวหลายเดือน จนวันหนึ่งก็ผูกคอตายในห้องนอนชั้นสองนั่นแหละ ผมเผลอกลืนน้ำลาย นั่นคือห้องที่ผมได้ยินเสียงเดิน ป้าพูดทิ้งท้ายว่า คนแถวนี้ไม่มีใครกล้าอยู่บ้านหลังนั้นเลยสักราย ผมเริ่มรู้สึกว่า การย้ายมาอยู่บ้านเช่าราคาถูกหลังนี้ อาจไม่ใช่การตัดสินใจที่ดีนักแล้ว คืนที่สี่ เงาที่ยืนอยู่ปลายเตียง ผมตัดสินใจว่าจะอยู่ต่ออีกสักคืน ถ้ามีอะไรแปลกๆ อีก ก็จะย้ายออกทันที คืนนี้ผมพยายามปิดไฟทุกดวง ล็อกกลอนประตู ตรวจหน้าต่างให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ล้มตัวลงนอนโดยเปิดโคมไฟเล็กๆ ข้างเตียงไว้เพื่อความสบายใจ ประมาณเกือบเที่ยงคืน ผมรู้สึกเหมือนมีคนมายืนอยู่ปลายเตียง ความรู้สึกนั้นชัดมาก เหมือนมีสายตาจ้องลงมาตรงที่ใบหน้าผมพอดี ผมค่อยๆ ลืมตาขึ้น แสงไฟสีส้มอ่อนจากโคมไฟ สะท้อนให้เห็นเงาร่างสูงบางของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ปลายเท้า ผมแทบไม่กล้ากระดิกตัว ผมเห็นเธอชัดเจน ผมยาวยุ่ง สวมเสื้อทีเชิ้ตสีซีดๆ กางเกงขาสั้น หน้าตาเรียบเฉย ไม่มีอารมณ์ แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ คอของเธอเอียงผิดรูป เหมือนถูกบิดจนเกือบหัก ผมพยายามจะพูด แต่ไม่มีเสียงออกจากปาก ผู้หญิงคนนั้นก้มตัวลงช้าๆ จนใบหน้าของเธอห่างจากหน้าผมไม่ถึงคืบ ดวงตาของเธอเบิกกว้าง สีดำทึบสนิท มองทะลุเข้ามาเหมือนจะลากผมลงไปในความมืดมิด เธอถามด้วยเสียงแหบแผ่วจนแทบฟังไม่ออกว่า เห็นเธอไหม เห็นลูกสาวฉันไหม ทันใดนั้น ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านทั่วห้อง เธอหายวับไปตรงหน้า เหมือนไม่เคยมีอยู่จริง ผมนอนตัวแข็งทั้งคืน ไม่กล้าหลับอีกเลย คืนสุดท้าย ห้องชั้นสอง ผมตัดสินใจว่าจะไปคุยกับลุงสถาพร เจ้าของบ้าน ให้เขาเอาค่ามัดจำคืนให้บ้างคืนดี แต่ตอนเย็นวันนั้น ลุงกลับโทรมาบอกว่าเขาไม่ว่าง และยังไม่สะดวกมาพบ ผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันแปลกไปหมด และอยากจะเก็บของออกไปทันที แต่ดันเกิดฝนตกหนักน้ำท่วมปริ่มหน้าบ้าน จึงต้องรอจนฝนซา คืนนั้นเอง คือคืนที่ผมรู้ความจริงทั้งหมด ประมาณ5 ทุ่ม ไฟทั้งบ้านดับสนิท เหลือเพียงแสงจันทร์สลัวลอดเข้ามาทางหน้าต่าง ขณะที่ผมกำลังจะหาไฟฉาย ผมก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากชั้นสอง ไม่ใช่เสียงฝีเท้าเหมือนก่อน แต่เป็นเสียง ลุย ลุย เหมือนมีอะไรบางอย่างถูกลากบนพื้นไม้
ผมส่องไฟไปทั่วห้อง แล้วก็พบประตูห้องหนึ่ง ที่ถูกปิดด้วยแผ่นไม้ตอกตะปูแน่นหนา เหมือนมีใครพยายามปิดมันไว้ไม่ให้เปิดอีก เสียงลากนั้นดังมาจากหลังประตูนั้นพอดี ตอนนั้นผมกลัวจนขาอ่อน แต่ยังไม่ทันจะถอยหลัง ประตูก็กระแทกใส่จากด้านในอย่างแรง ตึ้ง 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 ตะปูบางดอกหลุดกระเด็นออกมาเอง เหมือนมีใครพยายามพังประตูออกมา ผมตะโกนบอกว่า ผมไม่เกี่ยว อย่ามายุ่ง แต่เสียงนั้นกลับแรงขึ้น เร็วขึ้น ผมจวนจะวิ่งลงบันได ทันใดนั้น ประตูเปิดออกเอง ทั้งที่ตะปูยังไม่หลุดหมด ผมส่องไฟเข้าไปภายใน และพบศพเด็กผู้หญิง ตัวแข็งทื่อ นอนอยู่กลางห้อง ท่าทางเหมือนถูกลากกลับเข้ามาเมื่อกี้ คอของเธอบิดผิดรูป ตายมาแล้วนาน แต่ที่ทำให้ผมแทบล้มทั้งยืนคือ บนผนังด้านในเขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า พ่อฆ่าหนู ช่วยหนูด้วย ทันใดนั้น ผมได้ยินเสียงหัวเราะต่ำๆด้านหลัง เมื่อหันกลับไป ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่งคอหักยืนมองผมด้วยรอยยิ้มเหยเก เขาคือพ่อของเด็กคนนั้น เขาก้าวเข้ามาใกล้ผมเรื่อยๆ พร้อมพูดว่า อย่าไปบอกใคร อยู่เป็นเพื่อนเราตลอดไป ที่นี่บ้านของเรา ผมวิ่งสุดแรงลงบันได ก้าวพลาดล้มกลิ้งจนหมดสติ เช้าวันรุ่งขึ้น ผมฟื้นขึ้นที่โรงพยาบาล คุณป้าข้างบ้านเป็นคนเจอผมนอนสลบอยู่หน้าบ้านตอนฟ้าสาง หมอบอกว่าผมมีแผลถลอกตามร่างกายและกระทบกระเทือนทางสมองเล็กน้อย แต่ผมรอดมาได้ โชคดีมาก เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ถูกเรียกมาสอบถาม แต่เมื่อพวกเขาไปตรวจบ้านเลขที่ 49 กลับไม่พบศพเด็กผู้หญิง หรือร่องรอยการต่อสู้ใด ๆ แม้แต่ประตูที่ผมเห็นว่าถูกตอกตะปู ก็เปิดได้ตามปกติ ไม่มีแผ่นไม้อุดปิดเลย และสิ่งที่ทำให้ผมเย็นหวาบไปทั้งตัวคือ ตำรวจบอกว่า ลุงสถาพร เจ้าของบ้านเสียชีวิตไปตั้งแต่ 5 ปีก่อนแล้ว เพราะผูกคอตายในห้องชั้นสองเช่นกัน ผมไม่เชื่อ แต่เมื่อตำรวจนำรูปถ่ายมาดู มันคือรูปชายคนเดียวกับที่ผมเห็นในคืนนั้น คนที่ยิ้มเหยเก คอเอียงผิดรูป และพูดกับผมว่า อยู่เป็นเพื่อนเราตลอดไป ที่นี่บ้านของเรา หลังเหตุการณ์นั้น ผมไม่เคยกลับไปที่ซอยนั้นอีกเลย พอมีใครถามถึงบ้านเช่าราคาถูก ผมตอบเพียงว่า ถ้ามันถูกเกินไป บางทีอาจจะต้องมีค่าแลกเปลี่ยนบางอย่าง และทุกคืนก่อนหลับ ผมยังได้ยินเสียงเบาๆในความคิด เหมือนเสียงของเด็กผู้หญิงกระซิบว่า พี่ เห็นหนูไหม